ยู้ส่งอีหล่าให้ได้คมชัดลึกอวอร์ดแหน่เด้อค่ะปีนี้
วันสุดท้ายของการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม ต้องบอกว่าวันนี้พี่น้อง วันที่ 4 พฤษภาคม เป็นวันสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ในการโหวตคมชัดลึกอวอร์ด ที่เฮาสู้มานำกัน 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะ เพื่อรางวัลนี้ของลูกสาว มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย อย่ายอมแพ้นะครับผมเนาะ ช่วยกันโหวตให้ลูกสาวเฮา ให้ได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมาอีก 1 ปี อีหล่าน้อยเฮาย้ำชัดเนาะครับผมเนาะ รางวัลนี้คือรางวัลที่พ่อๆ แม่ๆ FC ช่วยกันโหวตให้หล่า มันมีคุณค่าทางจิตใจของหล่า รางวัลนี้มันมีอิทธิพลต่อใจของหล่า อันนี้คือคำอีหล่าเฮาเว้าเนาะครับผมเนาะ กับพ่อๆ แม่ๆ FC แล้วพ่อๆ แม่ๆ FC ล่ะ พร้อมที่จะเอารางวัลนี้มาให้ลูกหรือเปล่า ย้ำวันนี้คือวันสุดท้ายในการโหวต ส่วนผลโหวตจะไปประกาศวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นั่นคือวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี่แหละพี่น้อง ในงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ซอยกันเข้าไปโหวตหลายๆ พี่น้อง ช่วยกันเข้าไปโหวตอย่างต่อเนื่อง อย่าหยุดโหวตนะครับผมเนาะ จนวินาทีสุดท้าย ซึ่งต้องบอกว่า 5 ช่องทางในการโหวต 3 ช่องทางคะแนนของอีหล่าน้อยเฮายังนำอยู่ นั่นคือทางช่องทาง LINE Shopping ทางช่องทาง TikTok และกะเพจเนาะครับผมเนาะ ส่วนช่องทางที่น่าเป็นห่วงพี่น้อง ที่ได้คะแนนหลายพอสมควร นั่นก็คือทางช่องทาง SMS ที่คะแนนตอนนี้อีหล่าน้อยเฮายังตามหลังอันดับ 1 อยู่ มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ใครส่ง SMS ไม่เป็น ใครโหวตทาง SMS ไม่เป็น ดูคลิปนี้ บ่าวอีสานจะมาสอนแบบละเอียดเนาะครับผมเนาะ ไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันครับ ก่อนอื่นเลยให้พี่น้องเข้าไปตรงนี้พี่น้อง ตรงที่เป็นกล่องข้อความของพี่น้อง จะขึ้นมาหน้าข้อความเนาะครับผมเนาะ ในเครื่อง ให้พี่น้องเบิ่งเครื่องหมายบวกพี่น้อง ล่างสุดตรงขวามือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องติ๊กลงไป มันจะขึ้นมาหน้านี้พี่น้อง ป้อนข้อความ ให้พี่น้องพิมพ์รหัสเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเฮาว่า K KA 36ให้พิมพ์คำว่า KA 36ด้วยพี่น้องพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็ บนสุดพี่น้องบนสุด จะมีคำว่าถึงอยู่นะครับผมเนาะ ให้พี่น้องพิมพ์พี่น้องเห็นบ่ที่เพิ่นขึ้นให้6 บาท 1 คะแนน 30 บาท 6 คะแนน 100 บาท 25 คะแนน คลิปนี้บ่าวอีสานจะส่งให้อีหลา 6 คะแนนเนาะครับผมเนาะเฮากับพิมพ์เข้าไปหมายเลข 4642789นะครับผมเนาะ 4642789นะครับผมเนาะอันนี้คือ 30 บาท 6 คะแนน พี่น้องพิมพ์เสร็จได้ตามนี้แล้ว มาดูตรงที่เฮาพิมพ์คำว่า KA 36นั่นคือ รหัสของอีหลาน้อยเฮาตรงขวามือสุดในบรรทัดเดียวกันจะเห็นเป็นรูปจดหมาย หรือรูปคล้ายๆเครื่องบินพับให้เฮากดติ๊กเข้าไปเนาะครับผมนั่นคือการส่งพี่น้อง แล้วก็เฮาก็มาอนุญาต อันนี้บ่าวอีสานเฮ็ดอีกเครื่องนึงเนาะครับผมเนาะเครื่องนี้อาจจะบ่ได้มีทำการส่ง SMS ปานใด เขาก็กดติ๊กเข้าไปพี่น้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเนาะระบบจะแจ้งเตือนมาว่า ขอขอบคุณที่ร่วมโหวตวงเล็บ 6 คะแนนกับคมชัดลึกอวอร์ด 21 ประกาศ 14 พฤษภาคมนี้ นี่คือเฮาโหวตเป็นที่เรียบร้อยโหวตให้อีหลาน้อยเฮาเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับผมเนาะ 6 คะแนน ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วเข้าใจกันบ่นะครับผมเนาะ ใครยังไม่เข้าใจสามารถทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเนาะทักเข้ามาสอนแนวบ่าวอีสานเฮ็ดจั่งใดหรือทักไปที่ เฟซบุ๊กของบ่าวอีสานก็ได้บ่าวอีสานนะครับผมเนาะพิมพ์เข้าไปเลยจะเป็นรูปบ่าวอีสานถ่ายคู่กับอีหลาน้อยเฮา พี่น้องก็สามารถทักเข้าไปข้อความแล้วก็สอบถามในเรื่องการโหวตได้ ย้ำอีกครั้งนะครับผมเนาะการโหวตที่บ่าวอีสานเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปนี้ คือการโหวตทาง SMS เด้อพี่น้องเด้อเป็นหนึ่งใน 5 ช่องทางที่มีคะแนนคิดเป็น 30% ของคะแนนเต็มร้อยนั่นคือคิดเป็น 30 คะแนนของคะแนนเต็มร้อยแล้วพี่น้อง อีหลาเฮาจะได้คะแนนเท่าใดในคะแนน 30 คะแนนนี้ในทาง SMS นะครับผมเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพ่อๆแม่ๆ FC ที่ซอยกันเข้าไปโหวตอีหลาน้อยเฮาอาจจะได้ 5 คะแนน 6 คะแนน หรืออาจจะเป็น 10 กว่าคะแนนเลยก็ได้ถ้าพี่น้อง FC เฮา FC หลาน้อยพ่อๆแม่ FC หลาน้อย ช่วยกันเข้าไปโหวตเนาะครับผมเนาะในคลิปนี้บ่าวอีสานสาธิตในการโหวต 6 คะแนน นั่นคือครั้งละ 30 บาท ส่วนพี่น้องโหวตให้อีหลา1คะแนน 6 คะแนน หรือ 25 คะแนน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเนาะครับผมเนาะ ของแต่ละบุคคล อันนี้บ่าวอีสานเข้าใจเนาะครับผมเนาะ ปัจจัยของแต่ละบุคคลบ่ท่อกันพี่น้อง หลายคนอาจจะโหวต 1 คะแนนเพื่อช่วยลูกสาว อันนี้ก็ถือว่าเป็นคะแนนเด้ 1 คะแนนก็มีความหมายเนาะครับผมเนาะ ก็เฮ็ดตามที่บ่าวอีสานเฮ็ด นั่นก็คือพิมพ์รหัสของอีหล่าน้อยเฮา KA36 ส่งไปที่ 4642345 6 บาท 1 คะแนนนะครับผมเนาะ แล้วก็ใครอยากส่ง 6 คะแนน พิมพ์ KA36 รหัสของอีหล่าน้อยเฮา ส่งไปที่ 4642789 นะครับผมเนาะ ส่วนใครอาจจะมีทุนเยอะนะครับผมเนาะ อยากส่งให้ลูกสาวครั้งละ 25 คะแนนไปเลย นั่นก็คือพิมพ์ KA36 ส่งไปที่ 4642999 นะครับผมเนาะ 100 บาท ได้ 25 คะแนน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุนของแต่ละบุคคลเนาะครับผมเนาะ ที่มีอยู่มีน้อยมีหลายก็สามารถโหวตกันได้พี่น้อง โหวต 1 คะแนนก็ได้นะครับผมเนาะ 6 บาท โหวต 6 คะแนนก็ได้ 30 บาท หรือจะโหวต 25 คะแนนก็ได้ 100 บาท นี่คือช่องทาง SMS ที่เป็นช่องทางที่อีหล่าน้อยเฮายังคงตามหลังอันดับ 1 กันอยู่ บ่าวอีสานก็เลยนำคลิปนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็เฮ็ดคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะครับผมเนาะ กับพี่น้อง FC อีหล่าน้อยเฮา บ่น้อยก็หลาย หลายคนอาจจะว่าเจ้าคือมาเฮ็ดให้เบิ่งช้าแท้ ว่าซั่นเด้ ดีละพี่น้อง มื้อสุดท้ายละ ระดมโหวตกันเลยเนาะครับผมเนาะ เพราะมันเป็นวันที่จะตัดสินกันแล้วว่าใครจะได้คะแนนนี้นะครับผมเนาะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปพี่น้อง ถ้าอยู่ในเวลาในวันนี้นะครับผมเนาะ ในเวลาที่กำหนด พี่น้องยังสามารถโหวตกันได้ อย่าปล่อยเลยผ่านพี่น้อง มื้ออื่นโหวตบ่ได้แล้วเด้ พวกเจ้าคิดจะโหวตมื้ออื่นโหวตบ่ได้แล้วเด้ เพราะวันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว ซ่อยๆ กันนะครับผมเนาะ ผลักดันยูส่งอีหล่าน้อยเฮาให้ได้รางวัลคมชัดลึกอีก 1 ปี